สวัสดีนะจ๊ะเช้านี้จะมาชวนกินข้าวกับป้าโมกนะคะ วันนี้กินข้าวเช้าพี่น้อง ยังไม่ถึงเก้าโมงเลย วันนี้กินข้าวเช้านะ วันนี้เสร็จไวพี่น้องเสร็จไวกับข้าว กับข้าวแบบบ้านๆนะคะ พี่น้องก็คือไม่มีอะไรพิเศษเหมือนคนอื่นเขา คือชีวิตประจำวันทุกวันพี่น้องเขาเรียกว่าชีวิตประจำวันทุกวันนะคะ จะให้ดูอาหารคนที่ป้าโมกจะกินวันนี้นะคะ พี่น้อง คือข้าวกล้องเหมือนเดิมค่ะ พี่น้องข้าวกล้องเหมือนเดิมนะคะข้าวกล้องเหมือนเดิม ข้าวป้าโมกก็ผสมสามอย่างนะคะ พี่น้องมีข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่และข้าวมันปูพี่น้อง ผสมสามอย่างนะจ๊ะผสมสามอย่าง วันนี้ก็มีกับข้าวเมืองเมืองเหมือนกันนะคะ อันนี้คั่วมันน้อยพี่น้องคั่วมันน้อยใส่ไข่ค่ะพี่น้อง เพื่อนๆอาจจะรู้จักไหมมันน้อยก็คือบวบอะพี่น้อง ตอนนั้นมีเพื่อนเมนมาถามว่ามันน้อยคืออะไร มันน้อยก็คือบวบนะคะ พี่น้อง ผัดบวบจ้าพี่น้อง ผัดบวบใส่ไข่เจ้า คือเขาเรียกว่าผัดมะนอยใส่ไข่ค่ะพี่น้องผัดมะนอยใส่ไข่นะจ๊ะ นี่จ้ะมีอีกอย่างหนึ่งวันนี้ก็คือพูดง่ายเนี้ยวันนี้ก็คือทั้งวันเพราะว่ากินสองมื้อเนาะป้าโมกจะกินข้าวสองมื้อ วันนี้ก็คือแกงโฮะ แกงโฮะก็เขาจะใส่ผักเยอะป้าโมกก็จะใส่ผักนิดหน่อย ก็ใส่วุ้นเส้นเยอะกว่าเขา เออฟันไม่ <laughs> มันสึกมันสึกพี่น้อง ก็จะใส่เห็นไหมก็จะหั่นให้มันสั้นๆนะพี่น้องแบบว่าไม่ให้มันยาว แบบไม่ให้มันยาวอ่ะ เนี่ยแกงโฮะป้าโมกจะแกงโฮะ พริกแกงก็มีนะป้าโมกก็คืออย่างนี้พริกแกงก็คืออย่างนี้ตำก็คือตำธรรมดาป้าโมกเคยตำไว้แล้วนะตำพริกไว้แล้ว ก็คือใส่เนี่ยหอมขาวหอมแดงพี่น้องนะหอมขาวหอมแดง แต่นี้ป้าโมกแกงโฮะปลาทูนะ แกะปลาทูทอดใส่ เพราะว่าหมูตอนนี้งดอยู่ใช่ไหม งดหมูงดไก่อยู่ก็คือแกงโฮะปลาทูพี่น้อง <laughs> พี่น้องเคยกินแล้วเปล่าล่ะ แกงโฮะปลาทูอ่ะพี่น้อง ป้าโมกก็จะทอดปลาทูก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเรื่อง คุยเรื่องเอาปลาทูใส่ก่อนจะทอดปลาทูก่อนแล้วก็แกะปลาทู ขยำขยำนิดนึงแบบว่าไม่ให้มันเป็นชิ้นใหญ่อ่ะก็เอามาผัด เอามาผัดกับพริก แล้วก็เอามาผัดก็เป็นแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวก็จะพูดให้ฟังแล้วพริกแกงมีอะไรบ้างเนาะพริกแกงก็มีหอมขาวหอมแดง พี่น้องหอมขาวหอมแดง กะปิหาถั่วเน่า ใส่โขกๆไปด้วยกันพี่น้องนะก็ใส่เครื่องแกงไปนิดนึงใส่เครื่อง เครื่องเครื่องที่มันหอมนั่นแหละอะไรก็ได้นะที่มันหอมนะใส่ไปเขาเรียกว่า เครื่องเครื่องแกงฮังเลพี่น้อง ใส่ให้มันหอมนิดนึงให้เป็นสีสันนิดนึงแต่ของป้าโมกจะสีจะไม่เหมือนกับชาวบ้านเขานะ สีจะเป็นแบบนี้อยู่ สีก็จะเป็นอย่างนี้อยู่ สีจะเหลืองๆหน่อยๆให้พี่น้องออกเหลืองหน่อยๆเพราะว่า มันจะยังไงอ่ะเขาเรียกว่าจะกินตามอย่างเงี้ยเพราะป้าโมกจะไม่ปรุงอะไรเยอะเนี่ยผักก็มีผักนิดหน่อย มีผักนิดหน่อย มีโน่นโน่นนี่นี่นิดหน่อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ชวนกินข้าวนะจ๊ะเนี่ยกินเนี่ยกับข้าวสองอย่างนี้ก็ทั้งวันแล้วพี่น้อง ทั้งวันเลยชวนกินชวนกินนะจ๊ะ